ชื่อเด็กหญิงนิพานันทองใบชื่อเด็กหญิงนีรักษา ชื่อเด็กหญิงสุธิการรักษา พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้ว อัครพงษ์ชนูปถัมภ์พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องแกนสมมาตร รูปเลขาคณิตและรูปอื่นๆ ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูสมยงจงหา
ที่มาของโครงงาน แกนสมมาตร รูปเรขาคณิตและรูปอื่น ๆ ได้มาจากการสำรวจจดบันทึกแบบรูปเรขาคณิตและรูปอื่น ๆ ได้แก่อาคารสถานที่สิ่งมีชีวิตอุปกรณ์ภายในโรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้วอัครพงษ์ชนูปถัมภ์รูปเรขาคณิตและรูปอื่น ๆ ที่ได้จัดเสนอต่อไปนี้ในรูปแบบต่าง ๆ ซึ่งได้ศึกษาและได้ทดลองแล้วค่ะ
อันนี้เป็นต้นไม้ที่ตัดกิ่งของโรงเรียนของเรา ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนของเรา มีทั้งวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม อันนี้คือตู้แยกขยะทางโรงเรียนเรา สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ตรงนี้เป็นโต๊ะไม้หินอ่อนรูปสี่เหลี่ยม นี้เป็นศาลาหกเหลี่ยม ตรงนี้ อันนี้ศาลาหน้าตัวสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า ม้านั่งหินอ่อนวงกลม
ขั้นตอนการประดิษฐ์ชิ้นงาน วิธีทำ 1. ออกแบบชิ้นงานจากโปรแกรมเพนต์ 2. ตัดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเป็นฐานของโมเดล 3. ตัดกระดาษลูกฟูกตามขนาดที่ออกแบบไว้ 4. นำกระดาษที่ตัดมาติดประกอบกันเป็นชิ้นโมเดลรูปเรขาคณิต 5. ตกแต่งโมเดลให้สมจริงและสวยงาม
ผลการวิเคราะห์รูปเรขาคณิตและรูปอื่น ๆ ในโรงเรียน รูปที่มีสองแกน เช่น แผ่นกระดานไวท์บอร์ด กระดานดำ ไม้บรรทัด โต๊ะ สนามกีฬา เก้าอี้ ประตูหน้าต่าง รูปที่มีมากกว่าสองแกน คือ ตู้แยกขยะ ศาลาหกเหลี่ยม ดอกไม้แตงบอร์ด รูปที่มีแกนนับไม่ถ้วน คือยางรถยนต์ ห่วงบาสเกตบอล นาฬิกา รูปที่ไม่มีแกนคือต้นไม้ก้อนเมฆ